ถ้าเราแอบชอบรุ่นพี่ต้องทำยังไงคะเขาถึงจะชอบ
<laughs> โอเคเป็นคำถามที่น่ารักมากเลยนะ ไอ้พวกเราเคยสังเกตไหม พวกเราเคยสังเกตไหม ว่าตอนที่เราอายุเท่านี้ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเรามักชอบรุ่นพี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เพื่อนของเราที่เป็นอีกเพศหนึ่งอ่ะมันจะกระโปโลบ้างหรือมันจะเป็นอะไรบ้างมันไม่สวยมันไม่หล่อจ้าบเหมือนรุ่นพี่เลยใช่ไหมโลก เพราะนั้นการที่น้องแอบชอบรุ่นพี่นั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแต่ว่าแอบชอบแล้วจะทำอย่างไร มันก็มีสองอย่าง แอบชอบแล้วมีความสุขได้ไหมลูก ไม่จำเป็นจะต้องไปจีบเขาเราก็มีความสุขได้ไหมครับ ได้อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าฝึกยับยั้งชั่งใจว่าขณะนี้เรายังเป็นนักเรียนอยู่เรายังเรียนหนังสืออยู่เรามัวแต่ไปชอบเรื่องโน้นเรื่องนี้เดี๋ยวทะเลาะกันแล้วเรียนหนังสือไม่เก่งใช่ไหมครับ งั้น การชอบไม่ผิดแต่ต่อเนื่องจะชอบแล้วทำอย่างไรก็เลยตอบอันแรกว่าก็ชอบเฉยๆแต่ถ้าเกิดชอบแล้วอยากให้เขารักล่ะทำยังไงอันนี้มันก็ต้องใช้กระบวนการวิธีสมัยก่อนก็ต้องไปทิ้งผ้าเช็ดหน้าให้เขาเก็บบ้างสมัยนี้ง่ายๆก็ให้เขาติวบ้างเดี๋ยวนี้มันติวออนไลน์อะไรก็ได้พยายามที่จะไปเจอเขาในทางที่สร้างสรรค์ดีไหมโลกเนาะแต่ไม่ใช่ชวนกันไปเล่นโน้นเล่นนี้ก็จะไม่ดีเนาะตกลงก็ได้ครับไม่เป็นไร